สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับพ่อแม่ร่ำไห้รับศพไมค์ ONE MIC ส่วนสองสาวยังโคม่าต้องผ่าตัดอีกรอบชนซ้ำอีกศพใกล้จุดสยองที่น่านนะครับ จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญครับนายธนพงษ์ราศีวิสุทธิ์อายุ ยี่สิบห้า ปี ขับรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ทะเบียนดชดาฟอฟัน เจ็ดเจ็ดสองสอง กรุงเทพมหานคร มาพร้อมกับนายจิรายุ อมรเศรษฐกุลหรือไมค์ ONE MIC ศิลปินแรปนางสาววาลินี อิทธิอนันต์กุลและนางสาวปิยฉัตรปรัชญานันท์กุล มุ่งหน้าจะไปเที่ยวเมืองน่านครับแต่เกิดอุบัติเหตุพุ่งชนรถสปอร์ตไรเดอร์สีบรอนซ์เงิน ทะเบียนกไก่ขไข่สองแปดเจ็ดหนึ่งน่านที่ มีนายประกายวงวิเศษเป็นผู้ขับขณะกำลังยูเทิร์นขับรถ บริเวณถนน หยัดกิจโกศลครับ หน้าศูนย์โตโยต้าอำเภอเมืองจังหวัดน่าน จนเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู พลิกคว่ำเป็นเหตุให้ไมค์ ONE MIC เสียชีวิตคาที่ส่วนนางสาววาลินีและนางสาวปิยฉัตรกระเด็นออกมานอกตัวรถบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับ เมื่อเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สิบสอง มกราคม พ่อแม่ญาติพี่น้องและเพื่อนของนายจิรายุหรือไมค์ ONE MIC นักร้องแรปกำลังแข่งรอบสี่คนสุดท้ายในรายการทีวีไทยแรปทีวีทาง YouTube ได้เดินทางมารับศพด้วยความเศร้าและ เศร้าโศกเสียใจนะครับร้อยตำรวจโทจิรสจันทร์สว่างพนักงานสอบสวนสภ.เมืองน่านพร้อมเจ้าหน้าที่วิทยาการจังหวัดน่านได้เข้าตรวจเก็บหลักฐานจุดที่เกิดเหตุและได้ตั้งข้อกล่าวหานายประกอบนายประกายวงวิเศษนะครับคนขับรถโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์ว่าขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนนางสาววาลินีและนางสาวปิยฉัตรซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสนั้นนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านเปิดเผยว่านางสาวปิยฉัตรมีเลือดออกในช่องท้องขาหักสองข้างกระดูกซี่โครงหักสองข้าง แพทย์ได้ผ่าตัดแล้วแต่ยังต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดเนื่องจากพบว่ามีเลือดออกในปอดทำให้ผู้ป่วยหายใจลำบาก ต้องระวังเป็นพิเศษเรื่องการติดเชื้อ อย่างไรก็ตามวันนี้ทางแพทย์ได้เตรียมการผ่าตัดรอบสอง ส่วนอีกสองรายคือนายธนพงศ์คนขับ และนางสาววลินีได้รับบาดเจ็บ มีเลือดออกที่ส่วนสมองแต่ไม่มาก ซึ่งต้องเฝ้าดูอาการต่อไปเช่นกันนะ อย่างไรก็ตามนะครับตลอดทั้งวันชาวเน็ตได้โพสต์ ไว้อาลัยนายจิรายุหรือไมค์ ONE MIC โดยมีข้อมูลจากเพจไทยแรปทีวีว่าไมค์ได้บอกว่าจะบวชพระ หลังแข่งรอบนี้เสร็จด้วยซึ่งทางรายการขอแสดงความเสียใจนะครับกับการจากไป และไมค์อยู่ในใจพวกเราตลอดไปก่อนหน้านี้เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ได้เกิดอุบัติเหตุรถชนบนรถบนถนน ยันตกิจโกศลนะครับสี่แยกบ้านพญาวัฒน์อำเภอเมืองน่านซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ชนกับรถปิกอัพ บาดเจ็บ สาม ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย เมื่อวันนี้เพียง หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ โดยที่เกิดเหตุเจ้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลน่านและกู้ภัยอบจ.น่านกำลังช่วยปั๊มหัวใจนางนิตยา วิเย็นอายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งถูกถูกรถปิกอัพยี่ห้ออีซูซุสีดำหมายเลขทะเบียนชช้างขอไข่หกแปดสี่แปดกรุงเทพมหานคร มีนายณัฐเทียนทองอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นผู้ขับชนเข้าอย่างแรง ขณะขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียนกไก่รอเรือจอชิง ห้าแปดศูนย์ น่านเลี้ยวผ่านสี่แยกพญาวัฒน์จนกระเด็นลอยข้ามเกาะกลางถนนไปตกหน้ารถยนต์ ที่จอดติดไฟแดงบนถนนอีกฝั่ง เสียชีวิตในที่สุด นางทักพรวงศรเจ้าของร้านเสริมสวย ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ารถปิกอัพขับมุ่งหน้าเข้าเมือง มาด้วยความเร็วสูงนะครับ ฝ่าไฟแดงมาและบีบแตรดังลั่น ไล่รถจักรยานยนต์ที่นั่งที่นางนิตยา ได้ขี่มา และกำลังเลี้ยวขวาลงหมู่บ้าน จึงชน กันเข้าอย่างจังจนรถจักรยานยนต์ และคนขี่กระเด็นลอยไปไกลกว่า สิบ เมตร ตกลง ฝั่งตรงข้ามถนนสี่แยกนอนแน่นิ่งกับพื้นถนนครับ อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์อุบัติเหตุบนถนนสายดังกล่าวจนมีผู้เสียชีวิตสองวันซ้อนนายสุวัฒน์ พรหมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ให้ได้มีการประชุมส่วนที่เกี่ยวข้อง ด่วน โดยให้มีการสำรวจจุดกลับรถ ทางร่วมทางแยกหรือจุดเสี่ยงอันตรายในการเกิดเหตุอุบัติเหตุ เพื่อหาแนวทางในการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนต่อไปนะครับ